ร้อยตำรวจเอกกิตติมศักดิ์อุดมรัตน์รองสารวัตรสอบสวนสภ.พระนครศรีอยุธยาได้รับแจ้งเหตุมีผู้ใช้อาวุธปืนยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยภายในร้านสะดวกซื้อในปั๊มแห่งหนึ่งริมถนนสายเอเชียขาขึ้นตำบลบ้านเกาะอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยภายในร้านสะดวกซื้อพบผู้บาดเจ็บทราบชื่อต่อมาคือนางสุภาพรอายุ 46 ปีเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืน 9 มม.เข้าที่บริเวณหน้าอกตามลำตัวแขนขารวม 10 นัดอาการสาหัสจึงได้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เร่งปฐมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลราชธานีภายในร้านสะดวกซื้อพบปลอกกระสุนปืนขนาด 9 มม.ตกกระจายเกลื่อนเจ้าหน้าที่จึงรวบรวมไว้เป็นหลักฐานจากการสอบถามเบื้องต้นพนักงานร้านสะดวกซื้อให้ข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุเป็นอดีตแฟนเก่าของผู้บาดเจ็บขับขี่รถกระบะมิตซูบิชิสีดำมาจอดใกล้กับร้านค้าจากนั้นก็เดินเข้ามาภายในร้านค้าแล้วก็ชักอาวุธปืนขึ้นมาจากด้านหลังไล่ยิงผู้บาดเจ็บจนล้มแล้วเดินไปซ้ำอีกหลายนัดจากนั้นก็ขับรถกระบะหลบหนีไปขณะเกิดเหตุทีแรกคิดว่าคนร้ายนั้นจะเข้ามาปล้นภายในร้านค้าพนักงานก็ต่างพากันวิ่งหนีต่อมาทราบว่าเป็นอดีตแฟนของเพื่อนร่วมงานและเพื่อนร่วมงานก็อยู่ในอาการที่ตกใจจึงพากันวิ่งหนีและหนีกระสุนปืนกันไปคนละทิศคนละทางโดยซ่อนอาวุธปืนไว้ข้างหลังและยิงไปที่เคาน์เตอร์ถูกผู้บาดเจ็บล้มลงและเปิดประตูเข้าไปยิงซ้ำอีกหลายนัดก่อนที่จะหลบหนีไปเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจมากล่าสุดผู้ได้รับบาดเจ็บคือนางสุภาพรได้เสียชีวิตลงแล้วญาติเข้ามารอรับศพและตำรวจก็ได้เร่งล่าหาตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด